พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก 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 โอ้ย ไป ไป พี่น้อง ป่านี้มีแม่นป่าเห็ดระโงกว่าซั่นเถาะ <laughs> เข้าป่า เข้าป่าหาเห็ดระโงก หาเห็ดระโงก พี่น้อง ไปเลย ไปเลย ไปเบิ่งนำตาดุ่ย ไปเก็บเห็ดนำตาดุ่ยสาก่อน สอนเอารจนาจักบาทจักคราวก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ พี่น้องเอ้ย สอนเอากันได้ อย่าไปปะกันไว้ในกลางป่านะพี่น้อง <laughs> เนาะ มื้อนี้ตาดุ่ยหลังจากหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดระโงก พี่น้องเอ้ย หมานมีหมาน ไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปต้อนเห็ดระโงก <laughs> เพิ่นสิว่าวันเธอพี่น้องมาต้อนงัวซอยนะ <laughs> เนาะ ไปหาเห็ดระโงกนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเฮือนโคกเฮือนเขาไปแหละ ไปได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดอันป่าเห็ดระโงกเนาะ กะจะมันได้เห็ดพู้นเลยแน่แหละ เห็ดระโงกนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เห็ดระโงกขาวพี่น้องเอ้ย เนาะ กับป่าสวนยางเขาเจ้าและก็ผ่านเนาะ ขี่รถกายสวนยางเขาเจ้าเนาะ <laughs> เนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็ชมบรรยากาศข้างทางไปซะก่อนพี่น้อง ก่อนเราไปฮอดป่าเห็ดก็ดีเนาะ มันก็ต้องได้ชมบรรยากาศจักบาทจักคราวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขับรถไปเรื่อยๆ นะฮะ ชมวิวทิวทัศน์ <laughs> วิวทิวทัศน์ว่าซั่นเถาะเนาะ หนทางกะทางหินโคกเนาะ กะธรรมดาเลยเนาะ ทางสีแดง ทางหินแห่ เพิ่นว่าเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละวะเนาะ ท้องฟ้าก็เริ่มสดใสแล้วเบิ่งฟ้าพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีครามสดใส โอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพื่อนๆ นะฮะ วันหนึ่งท้องฟ้าต้องสดใสนะ <laughs> แม่นบ่เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย ฮอดป่าแล้วล่ะ ป่าตอนนี้เนาะ เอาโค้งแล้ว ไปแล้ว รจนาตาดุ่ยไปแล้วพี่น้องนะครับเนาะ เดินทางล่วงหน้าไปแล้วนะครับเนาะ หลังจากลงรถว่าซั่นเถาะ <laughs> ได้เพิ่นว่าเนาะ เอาแล้ว พี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว ก็เจอแล้ว เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เห็ดระโงกสองดอกแรก สองดอกแรกนะครับเนาะ สองดอกแรกๆ สองดอกต้นๆ นะครับเนาะ นี่คือเห็ดระโงกนะครับพี่น้องนะฮะ ไม่ใช่เห็ดแนวอื่นนะครับ เห็ดระโงก ระโงก <laughs> แหกหมานแล้ว แหกหมานแล้ว สองดอกแล้ว สองดอกแล้วพี่น้องเอ้ย รจนาแล้วก็ลุยต่อนะครับเนาะ พรานเห็ด พรานเห็ดเขาว่า นี่แน่ นี่แน่ เห็ดเลย เห็ดเลยรจนา เบิ่งดู โอ้ย จ่มผมเลยพี่น้องเอ้ย จ่มผมเลย เขามีรู้จักเห็ดกินเพิ่นว่า เขามีเคยกินหั้นนะเนาะ เขามีเคยกิน เขาก็เขี่ยถิ่มแล้ววะเนาะ เห็ดอันตีนตัน นี่พี่น้อง เงาะป่าเจอแล้ว เงาะป่าเจอเห็ดระโงกแล้ว <laughs> ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกหนึ่งดอก หนึ่งดอก หนึ่งดอก หมาน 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 มื้อนี้ นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้ว ว้าว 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 เห็ดระโงกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เห็ดระโงกขาวลงมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดระโงก เห็ดระโงก นี่ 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 เห็นบ่นี่ เห็ดระโงกขาวล้วนๆ นะครับเนาะ เอาละแม่ อ้าว เห็ดเลยนี่ เดี๋ยว ดำๆ คุ้มมุมนี่ อ๋อ เห็ดเผิ้งสะเม็กพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดเผิ้งสะเม็กได้พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งสะเม็กนะฮะ เรากำลังเก็บอยู่นี่ก็คือเห็ดเผิ้งสะเม็กนะฮะ แซ่บได้พี่น้องเอ้ย แกง มีแต่ขมแห้งได้ นี่หนึ่งดอก หนึ่งดอก หนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่งนะครับนะ อันนี้เห็ดหยังเนาะ อ๋อ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งสะเม็กแหละ มันหักเฒ่าแล้ว เฮ้ย หลุดมือ เอาได้พี่น้องเอ้ย เอาไปนึ่งเนาะ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่ง นี่ไง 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 เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห เห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดเผิ้งสีเหลืองๆ อันนี้เห็ดเผิ้งไข่เด้อพี่น้องเอ้ย ลางคนมีฮู้จักกินเนาะ อันตาดุยตัวกินมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แหละ <laughs> เวลาเฮาจับเฮาสูนมันออกเป็นสีม่วงๆ ไอ้พื้นท้องมันออกเป็นสีครามเนาะ บ่แม่นสีม่วง ออกสีครามๆ จักหน่อยนะครับเนาะ แต่ว่าสีมันออกสีเหลืองเนี่ย มันสิออกสีครามจักหน่อย กินเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะครับเนาะ สำหรับตาดุยนะ แต่สำหรับผู้อื่นบ่จักนะครับเนาะ <laughs> นี่ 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 พี่น้องเอ้ย นี่แน่ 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 นี่ เวลาอันนั้นถึงพื้นท้องมันออกสีคราม เวลาเฮาสูน นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ย หลาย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 พี่น้อง หลายหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำตาดุยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเห็ดระโงกแน่ กับเห็ดเผิ้งก็เอาหั้นนะ มีแต่ว่าแต่เห็ดระโงกอะเนาะ <laughs> นี่ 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 เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหั้นนะ เห็ดเพิ่นก็เอาเบิดนั่นนะ ว่าแต่เห็นหั้นนะเนาะ เนอะ ไม่ได้โอนเด้อ นี่ นี่ นี่ก็มี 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 เห็ดเผิ้ง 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 สุดยอด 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 พี่น้องเอ้ย นี่หมาน หมาน หมาน หมานขนาดพี่น้อง หมานขนาด <laughs> ดอกนี้จนเฒ่า โอ้ เหนียว เหนียว ดอกนี้เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่แน่ นี่แน่ พื้นท้องมันน่ะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่ง เห็นบ่ มันสิออกสีคล้ำๆ จักหน่อย นี่ก็เห็ดเผิ้งนะครับเนาะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งสะเม็กพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บนึ่งแซ่บว่าซั่นเถาะ เฮามีแต่เอามาแกง นี่ๆๆๆ โอ้ย หลายๆๆๆ เก็บเอา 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 เก็บเอานะครับเนาะ เก็บเอา เก็บเอาพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา โอ้ย เห็ดเผิ้งนี่เนาะ หลายขนาด ไปแล้ว รจนาไปแล้ว บอกให้เอากะต่ามาแล้วไปเฉยเด้อพี่น้อง <laughs> ตาดุ่ยต้องได้อุ้มเห็ดนำก้น โอ้ นี่ไง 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 อีก นี่ สามดอก สามดอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห นี่เห็ดเผิ้งเหลืองๆ จังซี่ เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งไข่นะครับเนาะ เห็ดเผิ้งไข่อะนะ นี่ๆๆ โอ้ย เป็นหมู่ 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 สะออน สะออน สะออนพี่น้อง อ๋อ สะออนขนาด สะออนขนาด มาเด้อ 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 พี่น้อง มาเด้อ เก็บเห็ด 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 เก็บเห็ดนำตาดุ่ยนะฮะ พี่น้องนะฮะ นี่แน่ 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 โอ้ย อันนี้ก็เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง อันหลังคามันหลุดเมื่อกี้นี่ รจนาไปเลยแล้ว เอามาเสิร์ฟกะต่าเร็วๆ นี่ นี่อีกหนึ่งดอก หนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งนะครับเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> เนาะ พี่น้อง อ๋อ ตัว สุดยอด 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 พี่น้องเอ้ย หมานอยู่ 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 พอได้ พอได้อยู่เนาะ พอได้ พอได้ พอเก็บพอได้อยู่ พอเก็บพอได้อยู่ อะไรแม่ สิเลอ สิเลอ อะไรแม่ อยู่ไหน อยู่ไหน หา พี่น้องหา นี่เห็นปะ ย้ายมอง ย้ายมอง รจนาวะ นี่ นี่ เห็ดเลย เห็ดเลยนี่ ว้า เพิ่นเคลียร์หยัง รจนาเพิ่นเคลียร์หยัง ปะ ย้ายมอง นี่ไง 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 เจอแล้ว ว้าว นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดระโงกอย่างเดียว เห็ดระโงกอย่างเดียวนะครับเนาะ เก็บเห็ดระโงก <laughs> ได้แล้วสองดอกคู่นะครับเนาะพี่น้อง อื้อหือ แกงได้บาดนี้เนาะ แกง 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 แกงโลดแล้วเนาะพี่น้อง ได้เห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งถ้ำ <laughs> หลายเห็ดเท่านั้นเนาะพี่น้อง หลายเห็ดหลายอย่าง มีแต่ว่าแต่เห็ดระโงกแหละ เห็นเห็ดเพิ่นก็เอาแล้วเนาะ ทำเฮาไปหาเห็ด หาอยู่หากินเนาะ <laughs> เนาะ เห็นเห็ดอะไรเราก็เอาเห็ดอันนั้น นี่ไงเจออีกแล้วเห็ดเผิ้ง ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด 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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วนะฮะ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เห็ดระโงก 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 นะครับพี่น้อง ที่ไหน ที่ไหน เห็ดระโงกอยู่ไหน ที่ไหน ไม่เห็นมีเห็ดระโงกเลย โอ้โห
เก็บเห็ดดอก
เอาดอกนี้ก่อนเพิ่นว่า ไป หาหม่องใหม่ หา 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 หาพี่น้อง เราไปสิเลอ ทืบตีนสะบัดมันก็มีแหลน <laughs> อันทืบตีนตุ้มๆ มันก็มีแหลน คำหาเห็ดเนาะ มานี่นี่แม่นแนวอื่น นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว สองไข่ อื้อหือ สองไข่ สองไข่พี่น้อง มันไม่ได้สองไข่นะ ได้สองไข่เห็ดระโงกนะฮะ ไข่เห็ดระโงกนี่ นี่พี่น้อง เออ เนาะ สองไข่เห็ดระโงก เห็ดระโงกนะครับเนาะ เออ นี่ นี่ก็เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง หมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หมานอยู่ เอ้ย อยากเท้าตีนอยากกูน เอาไปนึ่งจ้ำแจ่วคือเก่า เนาะพี่น้อง นี่ไง นี่ไง โอ้ย อันนี้เห็ดหาด อันนี้ โอ้ย เห็ดหาด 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 อันนี้ก็เห็ดหาด เอาไปนึ่ง นี่ นี่ นี่เนาะพี่น้อง โอ้ คักอยู่พี่น้อง คักอยู่ คักอยู่ เก็บเห็ดมื้อนี้ หมานอยู่ หมานอยู่ อันนี้อันมะเมยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มะเมยอยู่ในกลางป่า ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไป เอาหน่วยสุกมันไปแช่น้ำร่อน คือร่อนปอนี่นะ คือร่อนปอ ไปแช่น้ำเฮือเปื้อมันเปื่อยแล้วก็เอาไปโค่กิน แซ่บพี่น้องเอ้ยนะ แต่มาคู่มื้อนี้มันไม่ได้ผู้เอาไปเฮ็ดกินแล้ว เด็กน้อยคู่มื้อนี้เขามีฮู้จักซ้ำ มะเมยคือ <laughs> เขามีฮู้จักซ้ำเนาะ ก็ยากดอก ก็มันสุกหลายๆ ตัวก่อน ตะลุยก็ยังมีมาเก็บ <laughs> เนาะ หาเห็ดต่อพี่น้องเอ้ย นี่ไง นี่ไง เห็ดอะไรหรือ นี่ไง นี่ไง หนึ่งดอกพี่น้อง โอ้โห นี่คือเห็ดผึ้งนะครับเนาะ อันนี้เห็ดผึ้งขาวพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอดมากเลยอะ <laughs> เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งขาวนะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย หมานแท้ๆ หมานแท้ๆ อะไร โอ้ย เห็ดผึ้งสาดดอกน้อยๆ นี่ ไม่เอา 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 นะ ไปหาเอาอันเห็ดระโงกมา ไปเขี่ยถิ่มเลยซ้ำ หลุดซ้ำ ไป รจนาพาย่างเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เดินดงทงป่าได้ รจนาเราเอาเนาะ พาย่าง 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 รจนาพาย่าง เดินดงทงป่าได้พี่น้องเอ้ย <laughs> หาเห็ด หาเห็ด หาเห็ดระโงก รู้สึกว่ากะต่ารจนาก็จะอันเต็มๆ แล้วนะฮะพี่น้องนะ ต้องเอาใบตองปกไว้นิดนึงนะฮะ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าเนาะ เฮาป่าหาเห็ดต้องหาแนวปกเพิ่นว่าเนาะ นี่ไง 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 เจอแล้วพี่น้อง <laughs> เจอแล้วคือเห็ดระโงกนะฮะ นี่คือเห็ดระโงกนะฮะ เห็ดระโงก เห็ดระโงก เจอแล้ว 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 เจออีกหนึ่งจุด หนึ่งจุดนะครับเนาะ หนึ่งจุด หนึ่งจุด หนึ่ง สองดอก สองดอกนะครับเนาะ เจอหม่องนี้ก็สองดอก สองดอกนะครับเนาะ เราก็ไปหากันต่อนะครับเนาะ พี่น้องเอ๋ย นี่ไง นี่ไง ใช่ ว้าว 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 เห็ดระโงกนะครับเนาะ พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดระโงกหม่องนี้ นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้ว นี่ไง นี่ไง สองดอก สองดอกหม่องนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็ดระโงกได้พี่น้องเอ้ย เอาละแม่ พี่น้อง เบิ่งละแม่ บัดตานี้เนาะ มันละมีแต่เห็ดระโงกนั่นน่ะ แล้วยืนปาดตีนทาแล้วมาถ่ายเนี่ย แล้วว่านี่ไง เจออีกแล้วหนึ่งดอกแล้ว <laughs> เนาะ พี่น้องเอ้ย ลุย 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 หา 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 ว่าสันเถาะ เกือบจะเต็มกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หมานอยู่ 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 มื้อนี้พี่น้องเอ้ย หมาน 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 หาเห็ดระโงกมื้อนี้เนาะ ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงเด้อ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงเจอมาเก็บเห็ดระโงกนำตาดุย <laughs> อันนี้เห็ดอันขี้เถ้าพี่น้องเอ้ย เห็ดขี้เถ้านะครับเนาะ นี่มันจะเม่าๆ อย่างนี้ก็เอาได้คือกัน กินได้ กินได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุยมาเก็บเห็ดระโงกซอยตาดุยหั้นนะ เนาะพี่น้อง มาเก็บเห็ดระโงกซอยกันพี่น้องเอ้ย หมาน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  รจนาเราก็เดินออกหน้านะครับ เข้าป่าไปแล้วนะครับเนาะ เดินออกหน้า เดินนำหน้าไปแล้วนะครับเนาะพี่น้อง ว่าซั่นนะ เฮาก็ย่างนำก้นแล้ว เฮาถ่ายเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ว่าซั่น จัดเก็บ จัดเก็บภาพ ว่าซั่น <laughs> รจนาเราก็ไปก่อน ไปก่อน ลาวว่าเนาะพี่น้อง นี่ไง นี่แน่ นี่แน่ เห็ดเผิ้งขาว โอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่นะ เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งขาวนะฮะพี่น้อง เราได้เห็ดเผิ้งขาวนะครับเนาะ ดอกบักเอฟนะครับเนาะ หมาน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 พี่น้องเอ้ย นี่นะ สุดยอดเนาะ นั่นไง กะต่ารจนาก็เริ่มจะหนักขึ้น หนักขึ้นนะฮะ <laughs> แต่ด้วยแนมเห็นทางได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนพากันมาเก็บเห็ดนั่น 10 โมงเฟ้อ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยงพี่น้องเอ้ย แดดเทียม แดดแฮมโห เว้าง่ายก็ฮ้อนขนาดแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เนาะ มันร้อน มันร้อนเป็นอย่างมากเลยอะ <laughs> เห็ดก็รู้สึกว่าจะไม่มีเอาซะแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวได้อวยหน้าแล้วว่าซั่นเถาะเนาะ <laughs> อวยหน้า อวยหน้านะครับเนาะ แดดก็จะฮ้อนพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่จักมีแล้วบาดนี้ โทแหละ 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 เพิ่นว่าเนาะ แต่ละโทคักปะเลยดอกว่าเนาะ แต่หากเมื่อยแล้วตอนนี้ หาทางออกเมือได้พี่น้องเอ้ย พอได้แกงแล้ว พอได้คบได้กินแล้ว ลาวว่าซั่นเถาะมื้อนี้นะ เบ้ย ไปแล้ว ฟ้าก็ย่านรถแล้ว เปลี่ยนบ่อจักหน่อยเนาะ เปลี่ยนบ่อ เปลี่ยนบ่อ เพิ่นว่า <laughs> เปลี่ยนบ่อหรือว่าเปลี่ยนหม่องจักหน่อยพี่น้องเนาะ มาลองหาตรงนี้นิดหนึ่งนะ ว่ามันจะมีไหมนะ ว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้อง ถ้ามันมีก็หาอีก ถ้ามันมีมีก็ เดี๋ยว เมือแล้ววะเนาะพี่น้อง ไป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  รจนาขึ้น รจนาขึ้นซ้อนท้ายแล้วพี่น้อง ไปแล้ว จวดนะครับเนาะ จวด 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 เฮาอีกจักอันดอนหนึ่งว่าซั่นเถาะ เฮาอีกดอนหนึ่ง ประมาณอีกหนึ่งดอนนะฮะ ถ้าไม่มีดอนนี้ก็คือเราก็อาจจะพากันเมือนะฮะ <laughs> เนาะพี่น้อง จากละว่านี่เลยแล้วมันมีได้เฮาก็เมือแล้วเนาะ แต่ว่าได้พอแกงแล้วละ พอคบพอกินแล้วละ เต็มกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เห็ดระโงกก็มี เห็ดเผิ้งก็ได้นะครับ เราก็เก็บทุกเห็ดนะครับ ที่เป็นเห็ดที่เราสามารถกินได้นะฮะ เราไม่ได้เก็บอย่างเดียวคือเห็ดระโงกนะครับ เราไม่ได้เก็บเฉพาะเห็ดระโงกนะครับ เราเก็บทุกเห็ดนะฮะ <laughs> ที่กินได้นะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดจุดแล้วล่ะ ที่เราจะแวะหาอีกนะครับเนาะ หนึ่งจุดนะครับเนาะ ถ้ามันบ่มีก็คืออันเมือเท่านั้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> นะ ประมาณนี้แหละ รจนาลาวลุยโลดได้ พอแต่จอดรถลาวลงก่อนโลดได้พี่น้องเอ้ย จวดโลดได้ลาวเอานะ นี่แน่ลาวอะ บึบลงไปโลดได้ ห่าน คิดว่าเห็นบ่บาดตานี้ มีเห็นมีได้พี่น้องเอ้ย ปะ เมือ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุ่ย หลังจากนี้ก็พาพี่น้องเมือแล้ว ขี่รถชมวิว ดูวิวทิวทัศน์ข้างทาง ข้างป่า และก็วิวท้องฟ้าอันสวยงามนะพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ กะปะ เมือแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เมืออันเพื่อที่ฮอดเฮือนเฮาก็ โอ้ ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย จากเฮือนตาดุ่ยเนี่ย จากป่าก็ประมาณ โอ้ 7-8 กิโลพุ้นใด อันที่ตาดุ่ยเว้าแหละ ที่อันไอ้บุญหลงมันวิ่งตามตาดุ่ยก็โคกนี่แหละนะ ที่อันมันแล่นตามก้นมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าตาดุ่ยก็ตัดภาพเนาะครับเนาะ ตัดภาพเบิ่งท้องฟ้าสวยๆ งามๆ อันคลิปนี้ประมาณ 18 นาทีพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าอันสวยงาม โอ้โห สวยงามจังเลย ว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่หากอันงามอยู่ อันบัดไปยืนตากแดดนี่ โอ้ย โย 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 ฮ้อนแท้ๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควร ตาดุ่ยก็ขอบมกขอบเจอนะครับเนาะ พี่น้องป้องปาย เอ้ยอ้ายชายหญิงแวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุ่ย มาป้องงัวซอยตาดุ่ยว่าซั่นเนาะ มาเลาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซอยตาดุ่ยนะพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็วิดีโอพรีเมียมได้พี่น้องเอ้ย 18 นาทีก็เอ็ดวิดีโอพรีเมียมนะครับเนาะ แต่ว่าละเป็นในเลยก็ซอยเบิ่งซอยแยงซอยตาดุ่ยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะครับเนาะ ไปพี่น้อง ลุย บาดนี้ถึงทางดำแล้ว <laughs> ยังมีแม่นทางดำใหญ่ ในทางดำใหญ่มันจะมีอีกจุดหนึ่งได้ อันนี้มันเป็นทางดำมันอีกซอยหนึ่งนะครับเนาะ ถนนลาดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้มันเป็นยังมีแม่นเส้นหลักนะ มันยังมีแม่นถนนเส้นหลัก อันนี้มันเป็นถนนนั่นเพิ่นเรียกว่า รพส เพิ่นว่าเนาะครับ ยังมีแม่นถนนหลวง ยังบ่ได้อ้อถนนหลวงอีกได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไกลเติบหั้นนะ เว้าง่ายก็ดีเนาะ อันมาหาเห็ดนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มากับอันรจนา พาพี่น้องชมบรรยากาศท้องฟ้าอันสวยงามครับผม จากนี้ก็ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุ่ย ขออ้ายชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เห็นแล้ว ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เลอะแล้ว <laughs> เลอะแล้ว เลอะแล้ว เลอะเห็ดแล้ว เลอะเห็ดแล้ว เพิ่นว่านี่ว่าเลอะแกง เลอะแกง เพิ่นว่านะครับเนาะ นี่แน่ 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 เพิ่นว่า ละแกงได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำเนาะครับเนาะ ตอนแกงเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควร ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงคู่คนเนาะครับเนาะ จากนี้ตาดุ่ยก็ขออนุญาตจบคลิป ก่อนจบขอให้อ้ายชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมีได้ ความไข้มีมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เห็ดรวมนะครับที่เราเก็บมาได้นะ <laughs> ขอบคุณครับพี่น้องครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณครับที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ตาดุ่ยนะฮะพี่น้องนะครับเนาะ <laughs> เอาละครับพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงแค่นี้ ขอได้รับความขอบคุณจากอันตาดุ่ยยูเซอ